สวัสดีค่ะสำหรับเมนูในวันนี้นะคะ น้องเหน่งและพี่โอนะคะ จะพาทุกคนไปทำทะเลผัดผงกะหรี่ค่ะ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ วัตถุดิบและส่วนผสมก็มีดังนี้ค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะหั่นหอมหัวใหญ่นะคะ ออกเป็นสองส่วนค่ะ
Okay.
จากนั้นนะคะ เราจะหั่นหอมหัวใหญ่เป็นแนวยาวตามชอบได้เลยค่ะต่อมานะคะ เราก็จะหั่นขึ้นช่ายค่ะ ให้เป็นขนาดตามใจชอบได้เลยนะคะ หรือว่าสามารถหั่นตามคลิปได้เลยค่ะแล้วก็หั่นต้นหอมนะคะ ขนาดพอดีคำค่ะต่อมานะคะ
Okay.
เราก็จะหั่นพริกชี้ฟ้าแดงนะคะ เป็นเฉียงๆขนาดพอดีคำนะคะ จำนวนสองเม็ดค่ะอันนี้เราก็เตรียมผักเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาเราจะมาเตรียมส่วนผสมกันค่ะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ใส่น้ำมันพริกเผานะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะลงไปค่ะ อันนี้ให้หาถ้วยใบใหญ่ๆนะคะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาว สามช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นนะคะ ใส่ซอสหอยนางรม สองช้อนโต๊ะค่ะตามด้วยผงกะหรี่นะคะ หนึ่งจุดห้า ช้อนโต๊ะนะคะ เหลือไว้ผัดด้วยอีกครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ตามด้วยพริกไทยป่นนะคะ สองช้อนชาค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ จากนั้นนะคะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะเมื่อส่วนผสมเข้ากันแล้วนะคะ จะใส่นมข้นจืดขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิลิตรนะคะ หรือว่า หนึ่ง ขวดอันนี้นะคะ ก็คือมีขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิลิตรนั่นเองค่ะ จากนั้นก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกรอบค่ะต่อมานะคะ เราจะตอกไข่นะคะ จำนวน สาม ฟองนะคะ แยกอีกถ้วยหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะตีไข่ก่อนค่ะ
Okay.
เมื่อเราตีไข่แล้วนะคะ เราก็จะเทไข่ที่ตีเมื่อสักครู่นี้นะคะ ลงไปในส่วนผสมที่เราผสมก่อนหน้านี้ค่ะ จากนั้นก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกรอบค่ะ ต่อมาเราจะมาเริ่มผัดกันค่ะ ใช้ไฟกลางนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนแล้วใส่น้ำมันลงไปค่ะ ใส่น้ำมันเพียงเล็กน้อยนะคะ จากนั้นนำกระเทียมลงไปผัดให้หอมค่ะ อันนี้ผัดจนเรารู้สึกมีกลิ่นกระเทียมขึ้นมานะคะ หรือว่ามีกลิ่นหอมค่ะ เมื่อผัดจนกระเทียมมีกลิ่นหอมนะคะ เราจะนำกุ้งสดนะคะ และก็ปลาหมึกลงไปผัดค่ะ แนะนำนะคะ ให้เอากุ้งลงไปผัดก่อนนะคะ เพราะว่าปลาหมึกนะคะ จะมีความสุกเร็วกว่าค่ะ
Okay.
เมื่อกุ้งนะคะ เริ่มมีสีสีเหลืองสวยนะคะ เราก็นำปลาหมึกลงไปผัดได้เลยค่ะ เราก็ผัดปลาหมึกนะคะ ให้สุกพอประมาณนะคะ อย่าเพิ่งสุกมาก เพราะว่าเราจะต้องผัดกับน้ำซอสอีกทีหนึ่งนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะนำผงกะหรี่ที่เหลืออีก หนึ่งจุดห้า ช้อนโต๊ะนะคะ ลงไปผัดค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะนำหอมหัวใหญ่นะคะ ที่ซอยไว้ก่อนหน้านี้ลงไปผัดค่ะ เราก็จะผัดส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะนำส่วนผสมนะคะ น้ำซอสก่อนหน้านี้ที่เราเตรียมไว้นะคะ ลงไปผัดเลยค่ะ โดยการใช้ไฟกลางนะคะ ก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ผัดนะคะ จนกว่าไข่จะสุกนะคะ ก็คือเหมือนมีเป็นข้นๆขึ้นมานะคะ
Okay.
จากนั้นนะคะ เราจะใส่ขึ้นช่ายที่หั่นลงไปค่ะ ตามด้วยต้นหอมแล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะผัดส่วนผสมทั้งหมดให้สุกพอประมาณค่ะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ทะเลผัดผงกะหรี่ค่ะ บอกเลยว่ากลิ่นหอมมาก ฉ่ำมาก แล้วก็อร่อยมากเลยค่ะ จัดใส่จานพร้อมเสิร์ฟค่ะ
Okay.
สำหรับวันนี้นะคะเหน่งต้องขอตัวลาไปรับประทานทะเลผัดผงกะหรี่ก่อนนะคะสำหรับคลิปถัดไปจะเป็นคลิปอะไรนั้นอย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปของเรานะคะ